สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่หมอจับได้ไพ่สามเหรียญสิบไม้และห้าไม้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องทำงานหนักสักหน่อยนะคะ เพราะผลงานของคุณกำลังเข้าตากรรมการ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของงานนะคะ ช่วงนี้หัวหน้าอาจจะมอบงานให้คุณเยอะสักหน่อย คุณมีโอกาสที่จะได้รับงานดีๆ หรืองานที่สำคัญมาทำนะ จนทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกอิจฉาได้ ดังนั้นอดทนอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาหรือคำพูดของใครนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งที่จะเกิดขึ้นนะ ยังไงก็ขอให้คุณตั้งใจทำงานให้ดีทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโอกาสทองของคุณเป็นช่วงขาขึ้น ที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าคุณผ่านช่วงทดสอบ ตรงนี้ไปได้ โอกาสดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ